กรมการขนส่งทางบกเปิดตัวคลังข้อมูลเรียนรู้การใช้รถใช้ถนนสำหรับเด็กและเยาวชนเพื่อปลูกฝังพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย นายธิติพัฒน์ไทยจงรักผู้อำนวยการสำนักสวัสดิภาพการขนส่งทางบกกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานเปิดตัวคลังข้อมูลเรียนรู้การใช้รถใช้ถนนสำหรับเด็กและเยาวชน ทั้งนี้กลุ่มเด็กและเยาวชนเป็นกลุ่มที่มีการสูญเสียมากที่สุดสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนที่ไม่ผ่านการอบรมหรือการเรียนรู้ด้านการขับขี่ปลอดภัยที่เหมาะสม กรมการขนส่งทางบกจึงได้ดำเนินโครงการศึกษาพัฒนาทรัพยากรการศึกษาแบบเปิดและผลิตสื่อสำหรับเด็กและเยาวชนเพื่อปลูกฝังพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมีการศึกษาทบทวนข้อมูลหลักสูตรการเรียนรู้การเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและศึกษาแนวการปฏิบัติที่ดีทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศเป็นแนวทางในการพัฒนาคลังข้อมูลเรียนรู้การใช้รถใช้ถนนสำหรับเด็กและเยาวชนของกรมการขนส่งทางบกซึ่งมีเนื้อหาและรูปแบบเน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้และผสมผสานความบันเทิงเข้ากับความรู้ความเข้าใจในการใช้รถใช้ถนนผู้เรียนสามารถเรียนรู้และลงมือปฏิบัติผ่านสื่อและกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเองหรือการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างคุณครูนักเรียนผู้ปกครองบุตรหลานโดยจัดกลุ่มข้อมูลความรู้รูปแบบสื่อและกิจกรรมต่างๆให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กแต่ละช่วงวัยแบ่งเป็นระดับอนุบาลช่วงอายุ 3-6 ปีระดับประถมศึกษาช่วงอายุ 7-12 ปีและระดับมัธยมศึกษาช่วงอายุ 13-18 ปีโดยคลังข้อมูลการเรียนรู้และสื่อการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดจะถูกนำไปไว้บนเว็บไซต์ขับขี่ปลอดภัยของกรมการขนส่งทางบกในรูปแบบคอร์สเรียนออนไลน์ที่เด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านอินเทอร์เน็ตรวมทั้งเมื่อผู้เรียนได้ศึกษาบทเรียนครบถ้วนและผ่านการทดสอบผู้เรียนจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองซึ่งในอนาคตกรมการขนส่งทางบกอาจพิจารณาการพัฒนาต่อยอดให้คอร์สเรียนและประกาศนียบัตรดังกล่าวสามารถใช้ประกอบการพิจารณาขอใบอนุญาตขับรถเพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้และเสริมสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยทางถนนสำหรับเด็กและเยาวชนตั้งแต่วัยเยาว์ซึ่งโรงเรียนและหน่วยงานที่สนใจสามารถนำไปบูรณาการใช้เป็นเครื่องมือประกอบการเรียนการสอนและการสื่อสารรณรงค์สร้างจิตสำนึกและวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนได้